ตอนนี้เราอยู่จุดที่จะต้องต่อรถ คันนี้ ที่เป็นรถบริการนำเที่ยว เราจะไปเที่ยวที่ละลุนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไปเที่ยว เตรียมพร้อมขึ้นรถ จ้ะ <laughs> ชอบไหม สีสดใสมาก
เอายากใช่ไหมดี เอาขา
เป็นไง พาแม่มาลุย วันแม่ลุย
ตรงนี้ใช้ไม่ได้เลยล้าง เอามาเล่นกำลังถ่ายภาพ
ไปไปไปนั่ง คลาสสิกมาก รถนำเที่ยว ที่เขาจะพาเราไปเที่ยวตรงจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของคำว่าละลุนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถ ที่จะพาไปเที่ยวจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของคำว่าละลุนะ รถคลาสสิกมากๆ นี่ผู้โดยสารของเรา
อ่าดู
ก็เป็นรายได้ของชาวบ้านในชุมชนนี้นะ รถหนึ่งคัน ก็เหมาไปกับคันละสองร้อยห้าสิบบาท ระหว่างทางก็ผ่านบ้านของชาวบ้าน
นั่งบนนี้มันไม่ร้อนเหรอ
อ๋อ นี่ไง ห้ามรถทุกชนิดเข้าละลุ ยกเว้นรถอีแต๊กนำเที่ยวเท่านั้น ก็อาจจะว่า ถ้ามีรถเข้าไปก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย กับทางสถานที่ท่องเที่ยว แต่ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นละลุ เอาแล้วเส้นทาง วิบากนิดหน่อย ก็เป็นดินลูกรัง ได้ชมธรรมชาติดี ลมดีจัง วันนี้ โอกาส เทศกาลวันแม่ พาแม่มาลุย นี่ถ้าถ้าเป็นหน้าฝนก็ระยะทางก็คงอาจจะวิบากพอสมควร จากจุดที่จอดรถ ระยะทางที่จะไปละลุเนี่ย เห็นว่าระยะทางประมาณกิโลกว่าๆณตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นนะ
โอ้ก็กระทบกระแทกกระทบกระแทกนะโอ้ดูดูคนภาค
<laughs> อ๋อ เอ ที วี เหรอ
ดูนะลมอุกกาบาตทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ โอ้ อ่ะ อ่ะ ขนาดไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ไม่ได้มีฝนนะ อย่าชอบ อย่าชอบ
ทุกทีจะทุกทีจะโวยวายโอ้ยเพลงไป
ชอบใจชอบใจ ชอบใจชอบใจ
ยิ้ม
หัวเราะใหญ่หัวเราะตายีเลย
ทุกทีจะเอ้ยอะไรนักหนาเอ้ยชอบ
หลุมอุกกาบาตทั้งนั้นเลยวะเนี่ย
เออ ถ้าผ่านตรงนี้มันจะธรรมดาต้องผ่านตรงนี้
ไส้ขอนหมดแล้ว
เดี๋ยวแยกกลับเมื่อกี้กินมาอิ่มอิ่มมาพอกลับไปหิวเลย ตรงนี้เลยใช่ไหม
กร่อนหมดแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ยแม่อุ้ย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 
เขาเขาประกันชีวิตผู้โดยสารคนละเท่าไหร่เนี่ย
น่า
คันนู้นออกมาโน่นแล้วคันนู้น
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไงเหตุผลที่ว่าเอารถมาไม่ได้เอารถมาไม่ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ พอเราเห็นแล้วร่องรอยเนี่ย
ความสนุกความสนุกจะมาแล้วลงอ่ะ
เออ เออ
เอากอกให้แน่นลงแล้วลงเหวแล้ว
เออมันเกิดจากที่เมื่อก่อนพื้นดินมันจะสูงเพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ย มันจะเป็นพื้นดินธรรมดานี่แหละแต่ที่นี่ถูกน้ำกัดเซาะไปสวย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 งามสวยงามสวยงาม มีมีจอดลงด้วยไหมคะ
เดิมอะครับ
อ๋อโอเคถ่ายรูป
เราจะเดินเก็บภาพไปเลยก็ได้แล้วไปจอดรอข้างในได้
ไกด์อธิบายหน่อยค่ะ
ครับอ่าตอนนี้เป็นภาษาเขมรนะครับ
อ่า
อ๋อ
อ่ามันเกิดจากน้ำฝนกัดเซาะหรือเกิดการยุบตัวของดินเนี่ยครับ
อ๋อกี่ปีคะนี่ประมาณกี่ปี
ก็ตั้งแต่ที่ชาวบ้านมาตั้งหมู่บ้านที่นี่ก็เจอกันอย่างนี้อยู่แล้วครับฟังได้ขนาดนี้ครับ
มันเป็นพื้นดินธรรมดา
ได้ครับ
ที่น้ำมันกัดเซาะมา
มันมันก็สันนิษฐานว่ามันตรงนี้คล้ายๆทะเลสาบเก่าเพราะเป็นพื้นที่แอ่งกระทะภูเขาล้อมรอบอะครับ
อ๋อ
เป็นพื้นที่ต่ำแล้ว
อ๋อ
เอาไหนบอกว่าถม
เกิดการทับถมของพวกวัชพืชเศษอะไร
ไหนบอกเขาถม
ที่ทับถมนานๆอย่างเงี้ย แล้วเกิดการย่อยสลาย
อ๋อ อ๋อ
อ่า นั่นแหละครับ
แล้วไอ้อย่างเงี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้ก็สภาพยังมีมีกัดกร่อนไปอีกไหมคะ
ใช่ใช่มันจะกัดกร่อนลงไปเรื่อยครับจนหมดไป
อ๋อ
จนเล็กขนาดนั้นแหละจนค่อยๆหมดไป
อ๋อเหรอ
หมดคือหมดไปส่วนใหม่ก็จะกัดเซาะกินพื้นที่ไปเรื่อยอะครับ
เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวปีสี่เจ็ด
อ่าตอนนั้นเปิดเป็น Unseen Thailand ด้วยครับ
สี่เจ็ดก็สิบเก้าปีเนาะสวยงามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
แหล่งท่องเที่ยวที่ว่าให้ชุมชนบริหารจัดการร่วมกันนะครับ
อ๋อดีค่ะดีค่ะ
รายได้ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งเข้าชุมชนด้วยเข้า
ดีค่ะ
ที่เราจอดรถด้วย
ก็อย่างที่ว่านะมันก็จะไม่ทำให้เนี่ยไอสภาพของธรรมชาติเสียหายด้วยเพราะว่าถ้ารถเข้ามาเนี่ย อาจจะมีการไปเบียดคือถ้าหนึ่งเที่ยวเราได้สองร้อย
การ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ โอ้สวยงามจริงๆของจุดใหญ่อยู่ข้างใน
เมื่อก่อนที่แรกเลยก็พวกดาราเขามาถ่ายหนัง
สวยสวยสวย แต่มันก็คือดินน่ะนะเพียงแต่ว่ามันเป็นดินที่มันแข็ง
ใช่มันจะเปลี่ยนแปลง ฤดูอ่ะ ฝนตกจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับ
มันเป็นประติมากรรม ทางธรรมชาติ ถือว่างดงามมากดินนะคะ เกิดขึ้นมาเป็นพันเป็นหมื่นปี
โอ้เนี่ย เนี่ยดูเป็น เป็นเป็น
ลักษณะของ ดิน แบบนี้นะคะ ราชบุรีก็คือโป่งยุบที่แพร่ ก็คือแพะเมืองผีที่น่านก็คือเสาดินนาน้อย สวยงาม ก็ถือว่าเป็น ต้นทุนทางธรรมชาติที่มีณสถานที่แห่งนี้ ทำให้ชาวบ้านก็มีรายได้จากการพานักท่องเที่ยวมา เห็นบอกว่าข้างบนเนี่ยขึ้นไป ได้แล้วก็ถ่ายลงมาให้เห็น วิวด้านล่าง เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
ชุมชนเขาก็บริหารงานร่วมกัน
แดดก็ร้อนนะ แต่ว่ามันคุ้มค่าต่อการที่จะมายืน โดนลมโดนฝนโดนแดด ต่างๆนานาก็ทำให้สภาพเนี่ย ค่อยๆเปลี่ยนไป แล้วก็ลดน้อยลง แต่ในส่วนที่ยังดินยังเต็มอยู่ก็จะค่อยๆถูกกัดเซาะไป แล้วก็มีเป็นลักษณะแบบนี้
ไปดูอยู่
ไปดูด้านล่างใกล้ๆ ชอบสถานที่แบบนี้ สวยงามมาก ธรรมชาติสร้างสรรค์
โอ้นู้นไปบริเวณกว้างไปทั่วเลยเนาะ เนี่ยมาถ่ายตรงป้ายเนี่ย
ดินแดนมหัศจรรย์ ละลุ
ละลุ เป็นภาษาเขมรแปลว่าแผ่นดินทะลุ อาจจะหมายถึงแผ่นดินที่ยุบตัวลงไป ละลุเป็นลักษณะของภูมิประเทศที่ถูกกัดเซาะจนเป็นหน้าผาเตี้ยที่มีหลืบ มีร่อง มียอดแหลม หรือเป็นแท่ง บางจุดโผล่พ้นดินคล้ายเป็นเจดีย์ เป็นดอกเห็ด เป็นจอมปลวก สูงต่ำไม่เท่ากันสลับเรียงรายเป็นหย่อมๆ ที่เป็นหน้าผาจะมีความสูงไม่เกิน ห้า เมตร เมื่อเปรียบเทียบลักษณะทั่วๆไปแล้ว มีลักษณะเหมือนภูมิประเทศของแพะเมืองผีที่เป็น
ไปเกือบถึง ตัวอำเภอตาพระยาเลย
โอ้
เอกลักษณ์ของจังหวัด
อย่างเงี้ย
เหรอฮะอ๋อ
แพร่ค่ะ
มันไม่จะเป็น
พิเศษขึ้นมา
ประติมากรรม
ทำไงเราเลยจึง
ทางธรรมชาติ
หารายได้เขา
ชนแล้วก็พาไปดู
ที่ก็มีอย่างเงี้ยกันเมื่อก่อนทำกัน
อ่าอ่า
ก็เอาเข้ามา
เป็น
ชุมชนได้
หารายได้
พันๆเป็น
มีรายได้กันด้วยวันหนึ่งประมาณกี่เที่ยว
หมื่นๆปีเลย
ส่วนมากจะเป็นจะได้เสาร์อาทิตย์กับช่วงวันหยุดยาว
เอ่ออยู่เป็นบริเวณกว้างเลย
ใช่เมื่อ
วันธรรมดามันไม่ค่อยมีหรอก
ตั้งแต่ตรงนั้นมา
เมื่อช่วงหยุดหกวันได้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 
ด้านหน้า
ได้วัน
ดีไหม
ตรงนั้นก็มีจุดหนึ่งแต่ว่า
ละสองเที่ยวมั่งวันละสามเที่ยวมั่ง
อ๋อ
อาจจะมีน้อยกว่า
อ๋ออ๋อ
คือช่วงนี้รถมันน้อยด้วย
ตรงเนี้ยจะเป็นดวงที่ใหญ่ที่สุดละ
อ๋อ
เมื่อก่อนจริงๆเลย
เดี๋ยวรถท่องเที่ยวก็จะพาเราไปดูจุดหนึ่ง
คือ เที่ยวเยอะรถประมาณเกือบยี่สิบอ่ะ
ไกด์เขาจะพาเราไปดู อีกจุดหนึ่ง ก็แล้วก็จะเป็นเส้นทางกลับออกจากที่นี่ ซึ่งไม่ซ้ำเส้นทางเดิม ถือว่าละลุก็กินบริเวณกว้างพอสมควร สวยงามมากๆ เสา อันนี้กินพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ออก
ประมาณเจ็ดแปดสิบไร่ อันนี้ก็เป็นที่ของสปก
แดดก็จะแรงสักหน่อยนะแต่ว่าเดินทางสะดวก แล้วถ่ายรูปก็จะชัด มันสนุกก็ตรงนี้นี่แหละ ละลุละอุแล้วก็ละลาย ถ้าฝนตกก็ละเละ
โอ้ตรงนี้กำลังเกิดขึ้นใหม่
อ่า คือคือตอนแรกมันก็เป็นอย่างที่บอกนะมันก็เป็นดินพื้นดินสูงเนี่ยแหละแล้วก็ค่อยๆถูกกัดเซาะไปเรื่อยๆ นี่อยู่ท่ามกลางเขาด้านหลังเป็นบุรีรัมย์
แก้ว
ด้านซ้ายที่เป็นเขมร
ได้ครับ
อันนี้คือละเละนะคะอเมริกาแกรนด์แคนยอนนี่แกรนด์แคนยอน ยา หนุกนานหนุกนาน
นิ่ม
กลับไปจ้างต่ออีแท็กไป วิ่งเล่นแถวบ้านเราดีกว่า แดด แดดจ้าท้องฟ้าสดใสมาก ต้นไม้ข้างทางก็เขียวถ้าจะได้ฝนดีนะคะเนี่ยมีรถวิ่งนี้กี่คันคะ
ตอนนี้ตอนนี้ประจำอยู่เจ็ดแปดคันครับ
เจ็ดแปดคันนี่คือเยอะสุดแล้วไหม
เมื่อก่อนที่ว่านักท่องเที่ยวที่มีแบบ อ่าเพราะว่ามีช่วงโควิดนะครับ
อ๋อ
มานักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเขาเลยไม่มา
ได้ได้
แล้ววันหนึ่งนี่พี่วิ่งได้กี่เที่ยวแล้วคะเนี่ย
วันนี้ได้สองเที่ยว
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เที่ยวหนึ่งได้
แต่ถ้าคนมาเยอะก็เรียกตามตามเรียกกันใช่ไหมคะ
โทรตามกัน แล้วจะโทรรู้กัน
นี่มันก็เป็นแค่รายได้เสริมเนาะเพราะว่าปกติเราทำอะไรคะทำไร่อะไรคะมันเหรอมัน
มันสำปะหลังครับ
ผลผลิตดีไหม
ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
หรอ
อย่างปีนี้แรงมากข้าวจะตาย
อ๋อเหรอหมอมันอาศัยธรรมชาติอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
เยอะที่สุดเคยวิ่งนี่คือกี่เที่ยวคะวันหนึ่ง
อ๋อบ้านสี่ถึงห้าเที่ยวครับ
สี่ถึงห้าเที่ยวโอ้ก็โอเคอยู่นะ
เมื่อก่อน
เรามีการโปรโมทการท่องเที่ยวยังไงบ้างคะคือประมาณว่าโปรโมททีคนเห็นทีก็มาเที่ยวที
ใช่ใช่
แล้วทางชาวบ้านได้มีการแบบตั้งกลุ่มเพจ Facebook แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือทำ YouTube แนะนำอะไรกันเองไหมคะ
ไม่เราจะมีแค่เปิดเพจของละลุเฉยๆครับ
ถ้าประชาสัมพันธ์เยอะกว่านี้ก็ คนก็น่าจะมาท่องเที่ยวเยอะกว่านี้แต่ว่าเป็นจุด เป้าหมายหนึ่งในการมาเที่ยวทริปหนึ่งก็มาหลายๆที่
ใช่ใช่
ที่หลักๆตอนแรกเรานึกว่าอยู่ด้านหน้าเอ๊ะทำไมจะต้องมีรถอันนี้อ๋อโอเคเลยอ่ะ สนุกสนาน นานๆได้เที่ยวแบบนี้ อ๋อแล้วแล้วรถก็มาส่งเราถึงที่จอดรถของเราแล้ว จบทริปของละลุแล้วสนุกสนานมาก เชิญมาท่องเที่ยวที่ละลุ จังหวัดสระแก้วสนุกสนานมากันค่ะ